สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนชาวสามช่าและพี่เพื่อนชาวยูทูบทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป เจอ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ว่าลั่นแตรได้สุดยอดที่สุดนะคนหนึ่งนะครับผมนะใครที่เคยติดตามคลิปพี่เขาก็เดี๋ยวมารอรับชมได้เลยวันนี้เจอตัวจริงแล้วนะพี่ตีกาแฟแตรดังครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เขานัดเจอข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวไปรอรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ นี่เจอแล้วนะครับผมนะพี่ตี เดี๋ยวเราไปแวะทักทายพี่เขาก่อนนะ เดี๋ยวไปชมหน่อยนะว่า รถหล่อๆรถบ้านแต่ลั่นๆนะ สภาพไหนนะว่ารอบที่แล้วไปเจอคันสีแดงเหมือนกันแต่เป็นพี่แม็กของพี่แม็กเดโน่นะครับผมเดี๋ยวเราไปทักทายพี่เขาหน่อยนะพี่ตีนี่ หล่อมันล่ะโอ้ ยังหล่ออ่ะนะ ไปสวัสดีทักทายพี่เขาหน่อยครับผม หล่อหล่อได้ใจหล่อได้ใจนะผมนะ นี่มาแล้วรถมาแล้วหล่อสวัสดีครับพี่ตี
นี่ครับพี่
นี่นะฮะพี่ตีนะฮะแอดมินกาแฟแตรดังนะครับผมนะ
จัดเลยพี่
จัดฮะจัดเลยอ่ะ <laughs> นี่ฮะ1650นะผมสามช่านะครับผม เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไปไหนมาครับพี่ตี
มาจากไอ้บางพีพี่บางพี
นี่
เอางานไปส่งเขา ก็เลยเห็นพี่ลง YouTube ก็เลยจอดรอ
นี่นะฮะสามช่าขั้นเทพอีกหนึ่งท่านนะครับผมนะพี่ตีนะ เดี๋ยวเราไปฟังสามช่าของพี่ตีกันดีกว่า
ให้พี่บีบดีกว่า
ฮะ
พี่บีบ
เอาเดี๋ยวเรามารับชมนะนี่ครับ พวงมาลัยแต่งซิ่งนะเดี๋ยวขอกดลองกดสามช่าของ พี่ตีสักหน่อย เสียงสุดยอดครับผมขนาดฟังอยู่ในรถนะโอ้โหยังลั่นเลยนะ เดี๋ยวเราไปจัดบนถนนกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราฟัง
ครับผม
สามช่าของพี่ตีบ้างดีกว่าโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ตีเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ไป รับชมและรับฟังอีกบนถนนกันดีกว่า
ครับผม
เมียใครเมียมันกดไม่ถนัด <laughs> โหรถยังหล่ออ่ะหล่อเหมือนคนขับเลยนะ เนี่ยเมียใครเมียมันนะเนาะใครกดถนัดก็ถนัดใครกดไม่ถนัดก็ไม่ถนัด <laughs> ของใครของมันนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผม ครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่ เล่นสามช่าได้ สุดยอดอีกหนึ่งท่านนะครับผมคือพี่ตีนะแอดมินกาแฟแตรดังนะครับผมนะขอบคุณสำหรับสามช่าแล้วก็มิตรภาพดีๆให้ที่มีให้กันตลอดนะครับผมขอบคุณพี่ตีมากๆนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ตีนะแล้วก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ผมแล้วก็ TikTok นะพี่ตีน่าจะมีช่อง TikTok นะครับผมพี่น้องท่านใดที่ติดตามท่านอยู่ก็ไปรับชมกันได้นะผมตอนนี้ผมก็จะทำ TikTok เหมือนกันนะ ไปรับชมกันได้นะผมโอเคครับขอให้พี่ตีเดินทางปลอดภัยนะครับนะ โชคดีครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ จุ๊บๆ